สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเข้าเกม Ashura United นะครับ ใน Roblox นะครับ มีท่านผู้ชมเม้นถามว่าเข้าเกมยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็พิมพ์หาชื่อเกมนะครับว่า Asura United นะครับ และหลังจากนั้นก็กดไปที่ตรงกลุ่มนะครับ เข้าไปที่ตรงหน้าเกมแล้วก็กดเข้าไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่มของเขาแล้วก็กดจอยกลุ่มไปนะครับ แล้วก็จะมี Discord อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ต้องมี Discord ด้วยนะครับ แล้วพอกดเข้ามาแล้วก็กดเข้าร่วมไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ ก็จะต้องกดเข้าไปที่คำว่า pending info นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเขียนชื่อเหมือนคนอื่นเลยนะครับ เขียนแบบคนอื่นเลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์โปรไฟล์ของเรามาใส่นะครับ เอาลิงก์โปรไฟล์เรามาใส่เขียนให้เหมือนคนอื่นนะครับ ตรง pending info นี่นะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ มันเขียนไม่ได้นะครับ มันพิมพ์ไม่ได้ครับ ไม่ต้องรอเขาเปิดนะครับ ต้องรอคอยให้แอดมินเขาเปิดให้พิมพ์ลงชื่อนะครับ อ่า ก็ต้องติดตามนะครับ คุณก็ต้องพยายาม พยายามรอแล้วก็ดูไปว่าพิมพ์ได้ตอนไหนครับ ในช่อง
Pending info.
กับช่อง
Pending announcement.
ท่านผู้ชมก็ต้องติดตามรอนะครับ เท่าที่ผมเลื่อนดูมานะครับ มันจะลงได้ช่วงประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูประมาณนี้ครับ เวลาประมาณนี้ตามที่ผมบอกครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ดูประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ